ทักทายครับเพื่อนๆ ผมโป้ยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Number 8 Snap Channel นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบถ่ายภาพชอบแต่งภาพนะครับ ที่สำคัญบ้ารถซิ่งชอบเสพสื่อเกี่ยวกับรถซิ่งนะครับแปลว่าเพื่อนๆเป็นคนคล้ายๆกับผมนี่แหละครับ ไหนๆเราก็คล้ายกันแล้ว ฝากติดตามกด Subscribe ไว้ให้สักนิดนึงนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆมาลงนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไปดูกันเลยครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับโปรแกรม Lightroom อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ Lightroom บ้านเกิดของเรานั่นเองครับไม่ได้ไปไหนเลย วันนี้จะพิเศษกว่าวันอื่นนิดนึงครับทุกครั้งเนี่ยผมจะมาทำทริคเกี่ยวกับการแต่งภาพต่างๆนานาใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นพิเศษสักนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบถ่ายรูปรถซิ่งนะครับหรือว่าสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มถ่ายภาพรถซิ่งนะครับแล้วรู้สึกว่าการมาแต่งภาพเนี่ยมันไม่ถูกใจสักทีนะครับแต่งโทนไหนก็ไม่ถูกใจนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ4คลิกนะครับ4คลิกเท่านั้น4คลิกจบทุกสิ่งอย่างนะครับ4คลิกภาพสวยเลยนะครับเราจะไม่มีคลิกที่5ที่6แน่นอนครับกดแค่4คลิกนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่า4คลิกเนี่ยเราจะกดอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆนับตามนะครับแล้วก็ดูซิว่าเจ้า4คลิกเนี่ยใช้เวลาสักเท่าไหร่ในการทำนะครับคลิกที่1นะครับมาที่ Contrast นะครับในส่วนของ Contrast นะครับถ้าเราปรับมาทางขวามันก็จะมืดอย่างนี้เห็นไหมครับแต่เราจะไม่ปรับมาทางขวานะครับเราจะทำการลบ Contrast ไปที่100นะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับเดี๋ยวไปดูว่าคลิกต่อๆไปเนี่ยจะทำให้ภาพออกมาสวยได้จริงหรือเปล่าคลิกที่2นะครับ Clarity นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะดึง Clarity ครับมาทางขวาที่สุดนะครับเราลองดึงไปเลยครับ ดึงมาที่100นะครับเห็นไหมครับว่าภาพเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงจากตอนแรกแล้วนะครับอันนี้แค่2คลิกนะครับเดี๋ยวดู before after 2คลิกกันครับ เห็นไหมครับอันนี้แค่2คลิกนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คลิกที่3นะครับ คลิกที่3เนี่ยมาตรง texture นะครับตรงหัวข้อนี้ครับ texture เราจะดึงมาทางขวานะครับ ประมาณ60นะครับ ภาพก็จะคมกริบ detail ก็จะขึ้นชัดเจนเรียบร้อยนะครับ คลิกสุดท้ายนะครับคลิกที่4นั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูซิว่าพอครบ4คลิกจะเป็นยังไงแต่ว่าเรามาปรับคลิกที่4กันก่อนครับคลิกที่4นะครับเพื่อนๆให้เลื่อนลงมาข้างล่างสักนิดนึงนะครับ มาที่หัวข้อ saturation นะครับ เราจะดัน saturation เนี่ยไปทางขวาเล็กน้อยนะครับเพื่อเรียกความสดใสให้กับภาพของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดันกันเลยครับ ผมจะดันประมาณ30นะครับ30 31ประมาณนี้นะครับ ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ4คลิกนะครับ4คลิกแห่งความสวยงามนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการแต่งภาพมันมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมอยากจะบอกว่าเป็นทริคสั้นๆง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มแต่งนะครับอาจจะ ยังไม่ถูกใจโทนภาพตัวเองสักเท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำว่าลองใช้ทริค 4 คลิกดูนะครับ อาจจะถูกใจนะครับ เพราะถ้าถูกใจเนี่ยชีวิตก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมครับ สมมุติเพื่อนๆถ่ายมาสัก 100 ใบใช่ไหมครับ แล้วก็ทริค 4 คลิกนะครับ สร้างเป็น preset ของตัวเองเอาไว้นะครับ แล้วก็กด preset ตัวเองครับ ครบ 100 ใบครับ ก็จะเป็นสเต็ปทริค 4 คลิกทั้งหมดนะครับ ภาพก็จะออกมาอย่างนี้เหมือนกันทุกใบนะครับ ส่วนวิธีการสร้าง preset ไว้ใช้เองเดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะมาบอกวิธีการสร้างเอาไว้ใช้เองนะครับ ว่าเราสร้าง preset ของเราเองยังไง วันนี้ก็เป็นทริค 4 คลิกก่อนนะครับ เห็นชัดเจนนะครับว่า 4 คลิกชีวิตเปลี่ยนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังคิดไม่ออกว่าแต่งภาพยังไงดี ลองทริค 4 คลิกนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ คลิกที่ 1 นะครับ contrast -100 นะครับ คลิกที่ 2 ครับ Clarity บวก 100 นะครับ คลิกที่ 3 นะครับ Texture นะครับ ในส่วนของคลิกที่ 3 เนี่ย Texture อาจจะไม่ต้องมากถึง 60 อย่างผมก็ได้นะครับ อาจจะน้อยกว่านี้มากกว่านี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ และคลิกสุดท้ายนะครับ Saturation นะครับ ชอบภาพสดเยอะปรับขึ้นเยอะชอบภาพสดน้อยก็ปรับลงมานะครับ ทริค 4 คลิกจบแน่นอนครับ ยังไงภาพก็สวยนะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe YouTube ไว้นะครับ จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแต่งภาพเรื่อยๆนะครับ ชอบรถชอบการถ่ายภาพก็ติดตามกันไว้กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันไว้จะได้ไม่พลาดเวลาคลิปใหม่ๆมาลงนะครับสำหรับวันนี้ผมโป้ยนะครับ Number 8 Snap Channel ไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย